กลับมาแล้วค่ะกับเกมโชว์ชื่อว่า
กับ กล่องปริศนา นั่นเองนะคะ
คราวนี้คุณแม่จะเป็นคนเลือกก่อนบ้าง หมวดถัดไปแม่ขอเลือกเป็น cartoon character
เหมือนเดิมค่ะมีเบอร์หนึ่ง
ถึงสิบ
ถึงเบอร์สิบค่ะ
อันนี้จะเป็นพวกโมเดลพลาสติกแล้วก็ถ่ายว่าเป็นชื่ออะไรจากเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
เราจะรู้จักชื่อหมดไหมคะ
รู้ค่ะบางเรื่องเด็กจิ๋วไม่คุ้นเคยเลยค่ะ
เหรอ
เออ
อ่ะ แม่เลือกเลยละกัน เบอร์ห้า
เฮ้ย <laughs> หมุนกล่องอีกด้านหนึ่ง
ฮะ
หมุนกล่องอีกด้านหนึ่งครับอ่ะ
อ๋อโอเค
เบอร์อะไรคะ
เบอร์ห้าค่ะ
เบอร์ห้าบ้าเหินนะคะอ่ะเด็กจิ๋วปิดตาค่ะมุดปิดตาเลยค่ะ
น้ำบ้านสีค่ะ
อืม
ไม่ใช่มด
อุ้ย อะไรอะ อะไรโดเรมอน
คำตอบสุดท้ายคือ
โดเรมอน
ผิดค่ะอ่า
ก็หัวมันกลมๆอะ จับไปไม่รู้เรื่องเลยอะไม่ไม่มีอะไรให้แบบปูดมารู้เลยค่ะ
เฮ้ย ถึงขั้นอึ้งงี้เลยฮะ เฮ้ย
เมื่อกี้แม่ใจเร็วด่วนได้เลยนะจริงๆมีเวลาคำอีกตั้งเยอะ
หาไม่เจอเลย
เอ้ยอย่าเพิ่งรีบนะ
<laughs> มุมกล่องมุมกล่อง
อะไรคะ
หมดเวลายัง
หมดเวลาค่ะ
พูดมาชื่อหนึ่งค่ะ
ที่มันเป็นกลมลูกกลมๆแล้วก็เป็นแม่เหล็กถ้าเราเอาไปแตะกับที่มันเป็นเหล็กแล้วมันจะเด้งขึ้นมาบานๆ
อ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะประกอบพิษค่ะ
บาคูกัน อ่ะ นับ
หนึ่งสองสาม
<laughs> กล่องมันน็อกกล่อง
ไหนอ่ะเอ้
ทางมือล้มเบาๆหน่อยสิ
ยอยู่ไหน
หมดเวลาคะ
หมดเวลาค่ะ
พูดไปเลยนะคะ
พูดเป็นชื่อหนึ่งค่ะ
โอ้ย โดเรมี่
<laughs> ผิด
วนเวียนอยู่สองพี่น้อง
อ่ะตาเด็กจิ๋วฮะ คำตอบสุดท้ายคือ
หมดเวลาค่ะ
ใช่
เอามือออกค่ะ
ฉลามผิดค่ะมีคำใบ้เพิ่ม มาจากเกมครับ
ฮะ ฮะ
อ่าตาคามูล
ถ่ายเลยได้ไหม
เออ
อ๋อ
ถ่ายเลยได้ไหม
ต้องเป็นอันนี้แน่นอน
ได้
Angry Bird
สี
โหต้องคำก่อนนะ
ทำเลยฮะ แต่เขามีการ์ตูนนะ
สีดำ
ผิดค่ะอ่าให้จิ๋วทายมั่ง
โอ้ย
เร็วๆจิ๋วมีสิทธิ์แล้วนี่จิ๋วมี สิทธิ์แล้ว
Angry Bird สีอะไรอ่ะ
เร็วๆ Angry Bird บอกให้เป็น Angry Bird ครับสีอะไรครับ เอาให้ถูกครับเอาให้ถูก
Angry Bird สีฟ้า เฮ้ยสีแดงสีแดงสีแดงสีฟ้าสีฟ้า
ทุก
เอาสีอะไรไม่ได้เอา
ผิด
สีฟ้า
สีเดียว
ผิดค่ะอ่าตาคามูลค่ะ เร็วๆคามูล
ถ้าเด็กอยู่ทายสีแดงต้องถูกแน่ เลยเมื่อกี้ป้าเกือบบอกว่าถูก เฮ้ยไม่ใช่ป้าบอกว่าผิด
เร็วเร็วเร็ว
หมู
ผิดเด็กจิ๋วอีกตัวเร็วเร็วเร็วโอกาสเด็กจิ๋วแล้ว
อ้าวไม่ใช่อ่ะนึกว่าหมู Angry Bird อ่ะ
เร็ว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 โอกาสเด็กจิ๋วแล้ว
Angry Bird สีแดง
ถูกต้องค่ะ โถยแคมูลมาถึงกันแล้ว
ก็ก็มันเหมือนมีอะไรไม่รู้อ่ะ
หยิบมาดูเลยค่ะ
นึกว่าหมู โอ้
โถเอ้ย
ยเออว่ะปากมันมีปากแหลมๆอ่ะมันจะเป็นหมูได้ยังไงแม่ก็งง
อืม ทำไมนึกไม่ถึงเลยเหรอ
ไม่ถึง
ไม่ถึงว่ามันเป็นการ์ตูน character อะไรไงคะ
ไม่นึกไม่นึกถึง Angry Bird เลยนึกว่าเป็นโดเรมอน
แต่มันเป็นการ์ตูนนะ อ่ะต่อไปเด็กจิ๋วเลือกค่ะเอาวางไว้ข้างเด็กจิ๋วได้หนึ่งคะแนนโอ้ยโอกาสมาถึงแคมูลแล้วพี่เชียร์
ยากมาก
เด็กจิ๋วเบอร์อะไรคะ
เด็กจิ๋วเอาเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะอ่าปิดตาค่ะ เขาบอกว่าเบอร์หนึ่งเนี่ย ยากสำหรับเด็กจิ๋ว
อ่ะหนึ่งสองสาม
ยากสำหรับเด็กจิ๋วนะ
Beauty and the Beast ที่มันเป็นเทียน
คำตอบสุดท้ายคือ
Beauty and the Beast ที่มันเป็นนาฬิกา
เฮ้ยเทียนหรือนาฬิกา
เอาคำตอบเดียวค่ะ
เอาคำดับเดียวค่ะ
นาฬิกา
เอามือออกค่ะ
นาฬิกาเอามือออกค่ะ
ผิดค่ะอ่าตาแคมูล
อ้าวตามคุณแม่ค่ะอ่ะ
คือไม่รอเวลากันแล้วใช่ไหมคะ
นับ
สองซ้ำ
วินนี่เดอะพู
ถูกต้องค่ะ บอกแล้วยากสำหรับเด็กจิ๋วแต่แคมูลน่าจะรู้
บอกแล้วเนี่ยพอตั้งปุ๊บจับตรงนี้มีหูตรงหน้ายาวๆหน่อยวินนี่เดอะพูเลย
โอ้
อ่าเบอร์เก้าค่ะ
ย
เบอร์เก้านะอ่ะปิดตา
ไม่
เอาช้าๆสิ
ได้
เดี๋ยวนะอุ้ย
หมดเวลายังยังยัง เสร็จ
รู้ว่าว่าเป็น เออ โอเค
หมดแล้วมั้งหมดยัง
อ่ะรู้หมดเวลา
ยังไม่หมดเวลา
อ่ะถ่ายเลย
ค่ะ
Equestria Girl เอ่อ My Little Pony รุ่น Equestria Girl ตัวอะไรอ่ะ มั่วดีกว่าเพราะไม่รู้จริงๆเอ่อ Rainbow Dash อ่ะ
ผิดค่ะเย้เด็กจิ๋วได้แน่เลยอะไรเร็วๆผิดเป็นของหนูแล้วค่ะ
ตัวอะไรก็มันคล้ายๆกันไปหมดอ่ะเริ่ม
Equestria Girl ตัวที่มันเป็น แอปเปิลแจ็ค
เย้
แจ๊ค
ไปขับปุ๊บรู้ปั๊บเลยอะ
ไม่รู้เลยอ่ะทำไมแม่ไม่รู้อ่ะ
จำได้ เพ พอไปจับถึงรองเท้ารู้เลยไปจับถึงผมว่ามันมีจุกนะคะรู้เลย
โอ้ โอ้แม่ไม่รู้แม่แม่รู้ว่ามันเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าตัวอะไร
รู้เลยค่ะ
เออข้อนี้เด็กจิ๋วได้เปรียบข้อหมีภูแคมูลได้เปรียบนะอ่ะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่ง
ฮะ
เพิ่งเล่นเมื่อวานนี้เอง
เอ้า <laughs> โถเออ
โอ้ ย
มีหน้าเห็นกองอยู่นอกตู้ <laughs> ร้านเราไปหยิบมา
สาม
เบอร์สามนะอ่ะของถูกบรรจุของกล่องนะครับ
หนึ่งสองสาม ตาพิมพ์ค่ะ
เมื่อกี้ที่สุดก็ก่อนนี่หรอ
เปล่าอาทิตย์หน้าก่อน อะไรจ้าอะไรจ้า
อันนี้เด็กจิ๋วอาจจะไม่รู้นะ หนูอาจจะไม่รู้
ที่มัน เป็น นี่เดี๋ยวพิมพ์ที่มันเป็นอียอ
ครับผิดค่ะอ่า
สองสาม บ้ายังไม่ได้เปิด
สติ๊ก
ถูกต้องไม่นึกถึงใช่ไหมเด็กจิ๋ว
เพราะว่าแม่จับไปโดนปากมันกว้างๆ <laughs> มีฟัน
อ่าครับมันได้คะแน
เย้การ์ตูนรุ่นเก่าเราจะได้นะ
น <laughs> อ่ะต่อไปค่ะใครเลือกนะ
โอเค อ่าต่อไปตาแม่ทาแม่เลือกใช่ไหมเบอร์สิบ
สองสี่หกฮะสิบอ่าปิดตาครับ
เบอร์สิบค่ะเบอร์สิบ เร็ว
หนึ่งสองสามค่ะ
เดี๋ยวจะทำมากเลยอุ้ย
เมื่อกี้ก็ไม่บอก
ตอบมาชื่อหนึ่งค่ะแคมุน
อุ้ย ไม่รู้เมาหน้า
ผิดค่ะตาเด็กจิ๋วค่ะ
เออมีไหมมีเมาหน้าไหม
หนึ่งพร้อมยังแคมุน
เดี๋ยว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 
จับเลยอ่ะ
อ่าจับเลย สามสองหนึ่งหมดเวลาเอาออกเอามือออกมา
อังมากเด็กจิ๋ว พูดมาชื่อหนึ่ง Mermaid <laughs> ผิดค่ะห่างไกลค่ะ mermaid
อ่ะมาตามแม่
โดราเอมอน
หมดเวลาหมดเวลา
ผิดค่ะ อ่ารอบต่อไปมีคำใบ้เพิ่มค่ะอ่า คำใบ้คือ สีดำ อ่าครับบุญล้วงเลยค่ะ
ดูเรื่องสีดำหรือเปล่าเนี่ย
ดำ
นี่โชแองกี้เบอร์นี่แล้ว
สีดำเหรอ อะไรสีดำเรื่องอะไร
ยอมแพ้ไหม ไม่ได้ก็บอกมาเลยอ่ะ ชื่อมาชื่อหนึ่ง ผิดค่ะตาเด็กจิ๋วอ่ะ
สองสาม อะไรอ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะหัวทู่ๆเออร์ซูล่าไม่ใช่เหรอ
มันตั้งแบบนี้นี่มันตั้งแบบนี้ มันตั้ง แบบนี้
เหมือนมันข้างบนทู่ๆข้างล่างมีแบนๆแผลๆใช่ไหมลูก
สีดำเร็วๆสีดำเร็วๆ
ไม่ใช่
อ้าว
มันไม่ได้ตั้ง
สีดำเร็วๆสีดำ
mermaid กำลังทำท่า
mermaid อีก ไอ้นี่ยัน mermaid แล้ว
เนี่ย
ผิดค่ะ อ่ะ
เขาบอกสีดำจะเป็น mermaid ได้ไงลูก
มัน อ่าคำใบ้เพิ่มเติมนะ
ก็ mermaid ที่มันเป็นตอนหางสีดำ
อ่าเตรียมคำใบ้เพิ่มเติมนะ บินได้ ใช้มูลแล้ว
ตั้ม เกี้ยวกุด
ถูกต้องเด็กจะรู้ไหม
รู้พอบอกสีดำบินได้รู้เลย
รู้ พอบอกบินได้รู้เลย
โถ่เอ้ย
ก็บอกแล้วว่าบ้านไม่มันตั้งแบบนี้แต่แค่มันทูบอกทู่ๆ
ไม่ใช่เมื่อกี้หนูตั้งผิดหนูเอาหางขึ้น
อ๋อ
เมื่อกี้หนูตั้งเอาหางขึ้นแบบนี้
แล้วแม่ตั้งถูกไหม
เดี๋ยวนะ
แล้วหนูพยายามบอกเป็น mermaid แล้วหนู
อ๋อแล้วทำท่าให้ดูด้วยนะอ่ะทำท่าให้ดูเมื่อกี้
เนี่ย เออแต่ใกล้เคียงนะ
เขาบอก mermaid ทำท่าแบบนี้
เออ
เอามาแล้วคะแนนของฉัน
ก็หาวันที่
ของแคมูลแล้ว
แล้ว
เอาแคมูลน้ำเหรอสองต่อสามสามต่อสองอ่ะ
เขี้ยวกุดเมื่อกี้แม่ตั้งยังไงอะตั้งอย่างนี้ป่ะ
แคมูลตั้งถูก
อ๋อแต่แม่ไม่รู้ว่ามันไม่คุ้นเคยเนาะ
อ่า
เบอร์สี่
อ่าปิดตาเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
ย้ายก้อนใหญ่มาก มันต้องแบบนี้แน่นอน
ยากเหรอทำไมท่าทางไม่รู้
ไม่ยากแต่ว่าต้องพูดชื่อให้ถูก
เออร์ซูล่า
เอาป่ะ
ล่าค่ะ
เพชรค่ะ
โอเคเอา
บายมันออกไปจากนั้น
ไม่เป็นไรประมาณอะไรก็ได้อะ
นี่ไง ไหน อุ้ย บีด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 ตัวเนี้ย
เพชรค่ะ
ฮะ
ผิดเอามือออกเลย
ไม่ใช่บีดเหรอ
อ่าตามจากเจียวค่ะโอกาสเป็นของหนูแล้วค่ะ
อ๋อ อ่ะหนึ่งสองสาม
คนละสองรอบไม่ได้มีคำใบ้เพิ่มฮะ
ที่มันเป็นเพื่อนของอาเซล่าภาคภาคสามที่มี
เพื่อนอสุล่า
ภาคสองภาค
แล้วเรามีโมเดลตัวประหลาดนั้นด้วยเหรอเพื่อนอสุล่าไม่มี
มาเร็วๆห้า
หมดเวลายังอ่ะ ตอบมาเลยค่ะ
สี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
อาซู
ฮะ
อาสูผิดค่ะ
ไหนอีกล่ะ โอเคเริ่ม นักเลงที่อยู่ในเรื่องลาพันเซลอะค่ะ
ผิดค่ะ
นักเลง
คำใบ้เพิ่มไหมคะ
อ่านักเลง
นักเลงคือใครคะ
นักเลงในเรื่องลาพันเซลป้าบอก
ไม่ใช่คนค่ะไม่ใช่คน
ไม่ใช่คนหนึ่งสองสาม ไม่ใช่คน
ไปเรื่องนี้แน่แน่เลยไม่ใช่คนอะ Monster Inc
ตอบปะ
ที่มันเป็นตัว สีขาวๆอ้วนๆใหญ่ๆไม่รู้แล้วก็ที่มันเป็นเพื่อนกับตัวเขียวๆเล็กๆกลมๆ
ชื่ออะไรคะ
อ่าตัวฟัก
อ่าถือว่าให้ค่ะถูกต้องแล้วจะสรุปแวนอะไรไหมใช่ไหม
เย้ อ้า
ซัลลิแวน
อืม
ซัลลี่ซัลลิแวน
เด็กจิ๋วได้หนึ่งคะแนนสามเท่า
โอ้ ว่าแล้วเราก็นึกว่าบีดเหมือนบีดไหมล่ะ
เออนะ
เหมือนมาก
มา
เออเหมือนมาก
โอเค
ต่อไปต่อ
อ่าตามแม
เขายิ้มนะคะ
่
เหลือสองหกเจ็ด แปด
แปดค่ะ
ของถูกบรรจุลงกล่องนะครับ
อ่าเร็วนับนับเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
หืม ใส่หมวก ใส่หมวก ใส่หมวกเหมือนตำรวจ
ให้หมวกมันตัวโหลดตัวเล็กลงเลย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิแม่ยังไม่รู้เลย
อะไรอะไร
ก็เรื่องโปรดแคมูล
อ่ะ เดี๋ยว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  สนุปปี้
เพชรค่ะอ่ามือออกเลยค่ะ
อ้าว แล้วพิมพ์บอกเรื่องโปรดแม่แม่จะถ่ายสนุปปี้
เชื่อเขาเหรอคะอ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
ที่มันเป็นกระต่าย เนี่ยค่ะเรื่องเนี้ย
เพชรค่ะเอามือออกเลยค่ะ ไม่รอเวลานะอ่ะ
อืม
อ่ะใบเพิ่มเลยดีกว่าค่ะรอบที่สองก็ใบเพิ่มเลยค่ะไม่ใช่การ์ตูนค่ะ
ฮะ แล้วเป็น charac การ์ตูน character แล้วไม่ใช่การ์ตูนก็ผิดหมวดสิครับป๊าป๊า
เกมเกมเกม
อ๋อเป็นเกมอ่ะอ่ะอ่ะ อ๋ออ่ะน่ะเริ่มอ่ะเอายัง มาริโอ
ถูกต้อง
เขาบอกว่าเกมแล้วก็ใส่หมวกแบบนี้รู้เลย
เออเนาะ อาคามุนได้คะแนนไปสี่ต่อสามต่อไปตาเด็กจิ๋วค่ะ
แล้วเด็กจิ๋วเลือกค่ะ
สองหกเจ็ด
โอเวอ ร์ สิบ
สองหกเจ็ดค่ะ
ไม่มีสองหกเจ็ดลูก
หกค่ะ
หก
ของสุปจงกล่องนะครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
เชิญครับ
โอ้ no
ง่ายเกินง่ายเกิน
อะไร
โอ้ชื่อว่า โอ้ mermaid mermaid แอเรียลที่มันเป็นกระโปรงสีชมพูบาน
ต้องทำท่าให้เหมือนด้วยค่ะ
ๆกับมือหนึ่งแล้วก็ทำแบบนี้มือหนึ่ง
เหมือนเป๊ะเลยถูกต้อง
ไหน อ๋อโอ้โห อ่ะอ่ะอ่ะตามแม่
แต่อ้วนไปนิด แต่ไหนคะแนนเท่าไหร่แล้ว
จะบอกแล้วว่าเพิ่งเล่นอยู่เมื่อวานค่ะ
สี่อ่ะอีกแล้วเหรอ
หนึ่งสองสามสี่อ่ะสี่เท่า
เด็กจิ๋วเล่นสองตัวนี้เป็น
สี่เท่าแล้วหูสูสีสูสี
สองกับเจ็ด
เจ็ดค่ะ
หนึ่งสองหนึ่งสองสามครับ
ไหนอะป้าไหนป้า ป้าไหนอะป้าไหน
ก็มือถอยไปเออ <laughs> แกมูลเอ๋ย
คอหมุนได้คอหมุนได้
ขอหมูย่าง
ไม่ใช่คอมันหมุนได้
<laughs> ขอหมูย่าง
ข้าวหมูย่าง ข้าวหมูย่างนะ
เซเลอร์มูนตอนเด็ก
ผิดค่ะเอามือออกเลยพอไม่รอเวลาละตอบก็ถือว่าผิดเลยนะอ่ะเจ๊จิ๋วล้วงค่ะ
อืม ถ้าตอบก็ต้องหยุดเลยนะ
อ่าเกม
อ่ะเริ่ม
เกมเร็วเกมเร็ว
เริ่มง่าย
สโนว์ปี้
เฮ้ย
สนุปปี้
ถูกต้อ
อ้าวจริงเหรอ
ง แคมูนทำไมไม่รู้แคมูน
หัวมันหยิกอะ
โถ่
ดูดิมันเด็ก
ยแคมูน
ทำไมพิมรู้อะลูก
เออ
เซเลอร์มูนตอนเด็กอะ
เฮ้ยไม่เขารู้อ่ะ
ไม่รู้ตอนเด็ก
ทำไมหนูรู้อะลูก
ก็หน้ามันแหลมๆแล้วก็มีจมูก
ข้อสุดท้ายมา
เอาถุงบรรจุลงกล่องนะครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
อุ๊ยตัวใหญ่มาก
ถ้าข้อนี้แม่ชนะจะเสมอใช่ไหม
อืม
ยังพอมีความหวัง
ไม่มีทางเด็กจิ๋วรู้แน่ข้อนี้ง่าย เฮ้ยหรือไม่ง่าย <laughs> ดูหน้าเขาเหวอมากเลย หรือไม่ง่าย
ไม่รู้
สนุปปี้ได้ไงเมื่อกี้
อ้าวเด็กจิ๋วไม่รู้เหรอ แย่แล้วค่ะ
สามสองหนึ่งหมดเวลา
พูดไปชื่อหนึ่งค่ะ
เอาออกได้แล้วค่ะหมดเวลาค่ะ
อะไรคะ
มีพุงอ่ะ
ผิดโอ้
มีภูมิแล้ว
เราปั๊มหยิบมาซ้ำลงค่ะอ่ะตาแคมูลค่ะ
อ่ะ นับค่ะ
หนึ่งสองสามค่ะ
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องยืนอย่างนี้ อุ้ยอุ้ยมีหูมีหู
ตัวอะไรอ่ะ
ยืนดีๆสิคะ มีผม
หมดเด็ก
ไม่ใช่หมี
อ้าวกลับยากเหรอข้อนี้
ตัวอะไรอ่ะมันหมีอ่ะ
จะบอกว่าเหมือน
เวลาแล้ว
หมดเวลา พูดไปชื่อหนึ่งค่ะ
อุ้ย เป็นหมี
เป็นหมีเหรอคะเด็กแต่ว่าไม่ใช่นะ
โอ้
เป็น
ไม่รู้
กระต่าย
พูดไปชื่อหนึ่งค่ะ
ข้าม
อ่ะรอบต่อไปที่อย่างที่บอกนะเพิ่มคำใบ้เลยนะคะทันทีนะคะ
อืมอาพิม
คำใบ้คือมี สามภาค
ฮะ สามภาคยากละ
แอร์เรียกแล้ว
แฮร์รี่ละ
ผิด
ไม่ใช่
ฮะผิดค่ะ
จัสมิน
ผิดค่ะเอามือออกเลยค่ะ
ผิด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 
เฮ้ยก็เรื่องอะไรมีสามภาคเดียวหนูรู้แล้ว ใบให้ว่ามันเป็นตัวสีนั้นอะ
เออจะมามาใบ้ทำไมอะแม่ก็ชนะสิลูก
ตัวสีนั้นอะหนูรู้เลยรู้เลยมีสามภาครู้เลยมีสามภาค
ตัวสีนั้น อะไรแคมูล
รู้เลย
แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ
เฮ้ยพอแล้วอ่ะ
เฮ้ย
Lord of the Ring
อ่ะพูดไปชื่อนะครับพอหยุดเลยถูกพูดแล้วผิดเย้เด็กจิ๋วแล้วรู้จริงไหมอ่ะ คำตอบคือ
ที่มันเป็นตัวสีเขียวๆ
หนึ่งสองสาม
ที่มันเป็นตัวสีเขียวๆเป็นผู้ชายกับผู้หญิงอะที่มันเป็นเหมือนคล้ายๆลา
เอ้ยลืมไปพอรอบนี้ต้องมีคำใบ้เพิ่มนี่ใช่ไหม
เออใช่
เอาแม่รู้ละ
สีแดง
รู้เลย ตอนแรกรู้
<laughs> เร็วได้คำใบ้เพิ่มแล้วจิ๋วคิดดีๆ
อะไรสีแดงสามภาค
ไม่แดงแป๊ดด้วยไม่แดงแป๊ด
รู้ละรู้ละรู้ละ เราคิดว่าเรารู้ละหมดเวลาเอามือออกทายเดี๋ยวนี้
เร็วเร็วเร็วเราพูดไปชื่อหนึ่ง
ทายเดี๋ยวนี้
ไม่แดงแป๊ด แดงเข้มนะ
อ่ะเร็ว
มู่หลาน
ผิดค่ะ
มูหลานอ่ะเร็วมานับเลยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อ่อหมี ชื่ออะไรอ่ะลอตโซ่ Toy Story
ถูกต้องเย้ แคมูลได้คะแนนกลายเป็นว่าห้าเท่า
อย่างนี้เขาเรียก
นึกว่าง่ายเพราะว่าวันนั้นเรามาทำอันนี้กันไง
เขาเรียกว่าสีชมพู
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่สีแดง
วันนั้นเรามาทำอันนี้กันไงโมอ่ะจำได้ไหม
ใช่จำได้อ่ะ
คุ้นเคยอย่างดี
สรุปว่าห้าเท่านะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าเสมอกันค่ะ
เสมอ
เย้
<laughs>
เดี๋ยวนะอันนี้แม่ไม่แม่พลาดไปได้ยังไงเนี่ย
ไม่สนุปปี้ไม่จิ๋วถึงรู้งงเนาะ
แม่บอกเซเลอร์มูนมันมีมันมีผมตรงนี้ที่บอกเซเลอร์มูน
เหลือหมวดอะไรครับแคมูล
เหลือหมวดขนมกับ ของใช้
ติดตามครั้งต่อไปค่ะ
เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะบ๊ายบา
อย่าลืม subscribe
ย